เผ็ดเผ็ด พ่อน่ะ เอาไปแม่ สีเปีย กดน้ำปลาบ่ไหวแล้วจ้ะเนี่ยทิพรสอย่างดีปะเนี่ยยิบเบียเนาะ อืม อ่ะแก้เผ็ดซื่อๆดอกจ้า ฮอดใส่เราเมื่อกี้เนี่ย ฮอดเอ่อ ถ้าทางบ้าน เอ่อ โทรมา ขอเงินนะหรือว่ายืมเงินนะจ๊ะเนาะ ทางคนอยู่เมืองนอกก็คือจังอ่ะบ่ต้องไปเว้าถึงผู้อื่นหรอกเนาะเว้าถึงยายหวีนี่แหละ เป็นเดือดร้อนแล้วจ้ะคันบ่มีก็จักเสียจังใด ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเก็บ อยากกินอาหารไทยทุกอาทิตย์ก็บ่ได้กินดอกจ้ะ คือจังมื้อนี้ล่ะจ้ะไปซื้อแครอท ที่ผสมถุงเรียบร้อยไว้แล้ว กับเอ่อบีทรูทเนาะ กับบรอกโคลีมากินง่ายๆแทนแต่ บักหุ่งล่ะจ้ะมันถูกกว่ากัน ชีวิตก็ บ่ได้เอ่อสบายคือจั่งฝันไว้ดอกจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้ลำบากบ่ได้ทุกข์ยากอิหยังคือจั่ง ถึงกับสิทนบ่ได้จ้ะ คิดซะว่าชีวิตเอ่อคนเราก็ต้องสู้เนาะจ้ะเนาะ หาเช้ากินค่ำ อืม เดี๋ยว มื้อนี้ขอกินให้มันหมดก่อนเนาะจ้ะแล้วก็ เอ่อคลิปต่อไป สิมาเล่าต่อจาก เมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ